สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนอดีตไปสัมผัสเรื่องราวอันยิ่งใหญ่และน่าเศร้าของอาณาจักรเขมรที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่กลับต้องล่มสลายลงในที่สุด ปลายศตวรรษที่ 12 อาณาจักรเขมรภายใต้การนำของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 รุ่งเรืองถึงขีดสุด อาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมดินแดนส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงภาคอีสานของไทยในปัจจุบัน สถาปัตยกรรมอันวิจิตรตระการตาอย่างปราสาทนครวัดและนครธม คือร่องรอยแห่งความยิ่งใหญ่ที่ยังคงตระหง่านอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ความรุ่งเรืองก็ใช่ว่าจะคงอยู่ตลอดไป หลังจากการสวรรคตของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อาณาจักรเขมรก็เริ่มเผชิญกับคลื่นลมแห่งความเปลี่ยนแปลง ทั้งความขัดแย้งภายในราชสำนัก การแย่งชิงอำนาจระหว่างผู้นำทางศาสนาพุทธและฮินดู สงครามกับอาณาจักรเพื่อนบ้านอย่างสยามและจามปา ปัญหาภัยแล้งและโรคระบาดล้วนเป็นปัจจัยที่กัดกร่อนความมั่นคงของอาณาจักรทีละน้อย จุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่อาณาจักรอยุธยาเรืองอำนาจขึ้น และกรีทัพเข้าโจมตีนครธมหลายครั้ง ในที่สุดนครธมก็ถูกทิ้งร้างในกลางศตวรรษที่ 15 อาณาจักรเขมรที่เคยยิ่งใหญ่ก็สูญเสียศูนย์กลางอำนาจ และแยกย่อยออกเป็นแคว้นเล็กๆ ที่อ่อนแอ เรื่องราวของอาณาจักรเขมรทำให้เราได้เห็นว่า แม้อำนาจและความยิ่งใหญ่จะอยู่เหนือใด ๆ แต่หากปราศจากความสามัคคี การบริหารจัดการที่ดี และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ความรุ่งเรืองนั้นก็อาจมีวันสิ้นสุดลงได้เสมอครับ